ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของนะคะการสั่งปิดสนามกอล์ฟ Stra Dome จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งพนักงานและลูกจ้างในสนามกอล์ฟ Stra Dome จังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีการร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือค่ะหลังจากมีหนังสือปิดสนามกอล์ฟ Stra Dome ส่งผลให้300กว่าชีวิตตกงานค่ะ ที่สนามกอล์ฟ Stra Dome จังหวัดเชียงใหม่พนักงานและลูกจ้างกว่า300คนนะคะได้เข้าเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือค่ะหลังจากมีหนังสือสั่งปิดสนามกอล์ฟซึ่งก็มีผลทันทีนะคะกับการตกงานของพนักงานและลูกจ้างในสนามกอล์ฟ Stra Dome จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของดร.พันวิภาจิตสดาพงศ์ผู้บริหาร Stra Dome กล่าวว่าวันนี้ทางบริษัทได้เรียกประชุมและทำความเข้าใจกับพนักงานลูกจ้างกว่า300คนหลังจากได้รับหนังสือนะคะจากทางกองทัพอากาศโดยกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ขอคืนพื้นที่ภายใน7วันค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีการออกหนังสือสั่งปิดสนามกอล์ฟโดยให้มีผลในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ทำให้มีผลต่อพนักงานลูกจ้างกว่า 300 คนที่ต้องตกงาน นอกจากนั้นค่ะร้านค้านะคะกว่า 30 ร้านใน Stra Dome ก็ต้องมีการปิดกิจการลงด้วยค่ะ
ค่ะทั้งนี้ก็เมื่อปี 2548 นะคะ ทางด้านของกองทัพอากาศโดยกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดประมูลผู้ประกอบการที่สนใจจะทำธุรกิจสนามกอล์ฟกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งบริษัท Stra Dome ก็ได้ชนะการประมูลในครั้งนั้นนะคะ โดยในสัญญาระบุระยะเวลาในการดำเนินกิจการ 30 ปี ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา ก็คือมีการระบุในสัญญานะคะ ว่าสามารถดำเนินกิจการได้ตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2580 โดยทางบริษัทก็ได้มีการดำเนินการต่อสัญญาทุกๆ 3 ปีค่ะ จนเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ครบกำหนดต่อสัญญา ทางบริษัทก็ได้ออกหนังสือแจ้งความประสงค์ที่จะต่อสัญญาดังกล่าว แต่ปรากฏว่าทางกองทัพอากาศโดยกองบิน 41 ได้มีการขอขึ้นค่าเช่าจากเดิมเป็น 5 เท่านะคะ โดยเป็นอัตราที่สูงแล้วก็สวนทางกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ทางบริษัทก็เลยออกมาเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้เข้ามาแก้ไขเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานลูกจ้าง ที่จะต้องได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่าสัญญาใหม่ที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะ คือ ค่าตอบแทนจะต้องขึ้น 500% นะคะ และแต่ในเนื้อหาสัญญาจะถูกสัญญานี้จะถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ และอีกข้อหนึ่งเนื้อที่ที่เราบริหารจัดการจะถูกตัดไปแบ่งยังไงก็ได้ ซึ่งมันเป็นสัญญาที่มันไม่มีเนื้อหา มันเนื้อหาไม่ตรงกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต และเป็นสัญญาที่เราทำไม่ได้ หลังโควิดมานะพนักงานก็ suffer แล้วนะ เปิดออกมาก็แทบจะไม่มีลูกค้านะคะร้านค้าต่างๆก็ไม่สามารถจะมาแบบหารายได้ได้ พนักงานก็ ไม่ค่อยมีรายได้ พอเราไปเจรจาหลังสุดเราได้รับจดหมายในวันที่ 24 มิถุนายนนะว่าให้มาเซ็นสัญญานู่นนี่นั่น และให้ออกจากพื้นที่ในวันที่ 31 กรกฎาคม อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รับ